น้องๆครับสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งจากการเกิดเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้ก็คือการจมน้ำครับและเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากครับว่าคนที่จมน้ำเนี่ยบางคนก็ว่ายน้ำไม่เป็นแต่บางคนว่ายน้ำเก่งมากและน้ำที่ทำให้พวกเราเสียชีวิตเนี่ยบางครั้งไม่ใช่น้ำลึกครับแต่ว่าเป็นน้ำตื้นๆทำไมจึงเป็นแบบนี้ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในวิตามินข่าวรวมพลังเด็กไทยฝ่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ไปด้วยกันครับ น้องๆครับถ้าหากว่าเราไม่อยากจมน้ำเราต้องมาทำความรู้จักกับคนสามกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุดที่จะจมน้ำในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ครับคนกลุ่มที่หนึ่ง หนูคือใครครับ
ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
เอ้าทำไมหนูว่ายน้ำไม่เป็นล่ะลูก
หนูเรียนว่ายน้ำเนี่ยหนูจะเป็นหวัด
อืม
คุณแม่ก็เลยไม่ให้เรียนค่ะ
อ๋อนี่ก็คือทำให้หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะครับและสาเหตุที่จะทำให้หนูจมน้ำก็คือสาเหตุที่หนึ่งครับมีความกลัวแล้วก็กังวลมากเกินไปเมื่อต้องอยู่ในน้ำหรือเมื่อต้องเดินลุยน้ำเป็นยังไงอะลูก
เวลาเราเดินลุยน้ำใช่ไหมคะก็จะรู้สึกกลัวๆว่ามันจะเป็นอะไรไหมคิดไม่ถูกว่าจะเป็นทำตัวยังไงดีอะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทำให้เราอันตรายเวลาที่ลงไปอยู่ในน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่สองครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่ออยู่ในน้ำครับ
คือเวลาน้ำมาใช่ไหมคะแล้วเราตกลงไปในน้ำเนี่ยหนูก็จะว่ายไม่ได้มันก็ค่อยๆจมค่อยๆจมค่อยๆจมจนมันลึกเกินไปอะค่ะ
และสาเหตุที่สามนะครับคนกลุ่มนี้อาจจะสร้างความลำบากให้กับผู้ที่มาช่วยเหลือเขาได้นะครับ
ก็เพราะว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะหนูก็เลยกลัวเจออะไรหนูก็กอดหนูก็รัดไว้ก่อนกลัวเขาจะทิ้งหนูไปอะค่ะ
อืม โอ้นี่คือกลุ่มคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นครับ <laughs> และคนกลุ่มที่สองที่มีโอกาสจมน้ำก็คือกลุ่มนี้ครับกลุ่มอะไรครับ
ประมาทเลินเล่อครับ
เป็นยังไงครับกลุ่มนี้
ก็คิดว่าตัวเองเจ๋งนะผมเจ๋งอยู่แล้วเวลาว่ายน้ำนะครับไม่ต้องใส่ชูชีพ
มั่นใจกล้าไว้ก่อน
ใช่ครับ
คนกลุ่มนี้นะครับมีโอกาสจมน้ำด้วยสาเหตุดังนี้ครับนี่ห่วงเล่นน้ำจนเพลินมั่นใจตัวเองว่ายเก่งก็จริงครับแต่ว่าพอว่ายไปนานๆเนี่ยน้ำเย็นทำให้เป็นตะคริวได้
ผมก็เคยเป็นนะครับอาจมีสิทธิ์จมน้ำได้ครับ
และสาเหตุที่สองนะครับก็คือนี่ มั่นใจมากครับเห็นว่าน้ำตื้นครับแต่หารู้ไหมครับว่าน้ำตื้นสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยก็อาจทำให้เราจมน้ำได้
อาจจะไปสะดุดและหัวฟาดพื้นอะไรแล้วสลบไปแล้วหน้าจมในน้ำ
พอเราล้มลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำตื้นถ้าหากว่าจมูกเราอยู่ในน้ำเราก็มีโอกาสหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้
ใช่ ถ้าไม่มีคนมาช่วยนะครับ
ถูกต้องครับอันตรายมากครับและสาเหตุที่สามก็คือ น้ำท่วมทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแล้วครับ
อาจจะมีหลุมเปิดเอาไว้โดยที่เราไม่รู้หรือว่าหลุมเดิมครับที่อาจจะตื้นๆแต่ว่าน้ำอาจจะกัดเซาะจนท่วมหัวเราไปเลยก็ได้นะครับ
ทั้งหมดนี้แหละครับทำให้คนกลุ่มนี้เสี่ยงต่อการจมน้ำครับคนกลุ่มสุดท้ายที่มีความเสี่ยงต่อการจมน้ำก็คือ
ไม่กลัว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 
ใจเย็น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 กลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรครับ
ตื่นตระหนกครับ
ตื่นตระหนกคืออะไรอะลูก
กลัวกลัวเอ้ยกลัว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 น้ำกลัวน้ำกลัวน้ำกลัวน้ำ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละคือตื่นกลัวมากจนเกินไปนะครับสาเหตุที่คนกลุ่มนี้จะจมน้ำมาจากสามสาเหตุครับหนึ่งครับขาดสติในการรับมือกับน้ำท่วม
ตัวอยู่ตรงนี้ครับแต่ใจอะไปอยู่เชียงใหม่แล้วครับหรือไม่ใจก็อยู่ไปอยู่อเมริกาแล้วอะครับ
อ๋อนี่คือลักษณะของใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยคือคือขาดสติในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับสายที่สองครับนี่รีบร้อนมากเกินไปในการอพยพครับ
ก็เหมือน ก็เหมือนกับว่าพี่พี่ครับเอาเรือลงเรือเร็วครับแล้วเราก็อาจจะก้าวพลาด ลงไปครับ
คือความรีบร้อนมากเกินไปนะครับทำให้ตัดสินใจผิดพลาดนะครับประการสุดท้ายครับนี่ความสามารถในการตัดสินใจลดลง
ก็แบบว่าเราจะไปดีหรือไม่ไปดีแล้วเราจะไปข้างหน้าหรือข้างหลังเราจะไปทางนี้หรือทางนี้อะค่ะ
อืมคือทางทางรัฐบาลบอกว่าให้อพยพแล้วตัดสินใจได้ไหม
ไม่ถูกครับ
เออทำไมอ่ะ
แบบว่าเราจะไปหรือไม่ไปจะไปหรือไม่ไปดีสุดท้ายก็น้ำท่วมจมน้ำตายเป็นสิทธิ์มากครับ
นี่คือทั้งสามสาเหตุนะครับที่ทำให้คนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงในการจมน้ำครับ
ใช่แล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายนิ่ม
ไม่เห็นตื่นตระหนกเลย
ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ประมาทเลินเล่อครับ
นี่ครับอ่า มันจะลงมาเกินไปอ่ะ
พี่ซุปแนะนำให้น้องๆรู้จักกับสามกลุ่มเสี่ยงต่อการจมน้ำไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะแนะนำให้เรารู้จักกับสามวิธีที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากการจมน้ำครับวิธีที่หนึ่ง
ครับนี่คือวิธีการสวมเสื้อชูชีพนะครับเราตั้งนะครับหันหน้าออกนอกตัวเรานะครับแล้วก็เอาขาใส่ไว้ในห่วงนะครับค่อยๆดึงขึ้นนะครับ แขนสอดครับทีละข้างนะครับติดที่ล็อกครับ แบบนี้นะครับ แล้วตรงห่วงที่ขานะครับแล้วก็ดึงนะครับ เอาพอดีที่เรากระชับนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมมากครับ
ครับไปแล้วครับ
วิธีที่สองนะครับ คุณภูครับ
พี่พี่ซุปครับ
พี่ซุปครับนี่คือไม้ยาวนะครับไม้ยาวมีประโยชน์มากครับเพราะว่าเราสามารถใช้ทรงตัวได้เวลาต้องเดินในน้ำที่มีความเชี่ยวนะครับสามารถใช้ไม้ยาวนี้วัดความลึกของน้ำได้นะครับแล้วก็ใช้ไม้ยาวนี้นำทางข้างหน้าครับ ป้องกันตัวของเราจากสัตว์ร้ายมีพิษที่อาจจะอยู่ในน้ำนะครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับปลอดภัยนะครับ
ไม่ได้ครับ ปลอดภัยครับปลอดภัยครับปลอดภัยวิธีที่สามนะครับคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ต้องรู้จักสอนลูกหลานของเราให้ขอความช่วยเหลือครับเวลาพบเห็นคนจมน้ำทำยังไงลูก
ช่วยด้วยค่ะมีคนกำลังจมน้ำค่ะ
ถ้าเป็นเราจะจมน้ำเองเหรอลูก
ช่วยด้วยค่ะหนูกำลังจะจมน้ำค่ะ
หรือพูดช่วยด้วยดังๆก็ได้นะครับช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
ต้องกล้าไม่อายนะครับ
มีสติ ใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลา
มีไม้ยาวเอาไว้เดินในน้ำตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังๆนะคะ
ช่วยด้
ใหญ่นี่นะครับคือการขอความช่วยเหลือที่ดีถูกที่สุด
รู้ทันที่จะไม่เป็นคนในสามกลุ่มเสี่ยงและเตรียมพร้อมด้วยสามวิธีที่พี่ซุปนำมาฝากเชื่อว่าน้องๆจะต้องปลอดภัยจากการจมน้ำอย่างแน่นอน
เย้ เย้